สายเลือดยามาดาต้องไม่มีเหลืออยู่บนแผ่นดิน เอ็งคือคนสุดท้าย
อโยธยาเพลานี้ปั่นป่วนเพียงใด พวกต่างด้าวแตกเป็นก๊กเป็นเหล่า ช่วงชิงกันเป็นใหญ่ เองจะเข้าไปทำกระไรอีก ไอเรียว
เอ็งไม่ได้ตั้งใจไปตามหาแม่ดอก ข้ารู้
การเดินทางครั้งนี้ ไอ้ทอง จะคอยช่วยเหลือและคุ้มครองเองจากพยันตรายต่างๆ
เหมือนเราเคยได้พบเคยสบตา เหมือนเป็นลิขิตฟ้าให้เจอกัน
อ๋อเจ้าจะทำอะไรคะ
ถ้าหากฉันมีเวทมนต์จะเสก
เพียงว่ากลัวใจเขาจะเปลี่ยนเป็นอื่น เลยทำให้เองตัดสินใจเช่นนั้น
เสกให้มีเพียงสองเราไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนได้อยู่กับเธอเรื่อยไปตราบจนอายุสงไข
อ๋อเจ้าอย่าได้คิดสู้กับพวกพ่อขวัญและพวกทหารนั่น
โอมหาระรวยบ่มนต์สิเธอให้เธอ
ปล่อยนางไปเถอะนางได้ดีแล้ว
เพราะฉันไม่ใช่คนที่มีมนต์นั้นแค่
ผู้หญิงเขาเลือก
ที่อยาก
เองจะไปเสือกชีวิตเขาอีกทำไม
ฉันมีมนต์เสกคนให้มารักกัน
สู้ไปเจ้าก็ตายเปล่า
หากการตายของข้า มันพิสูจน์ได้ว่าข้ารักพ่อเจ้ามากเพียงใด
ให้ฉันและ
ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
เสกสองหัวใจรักกันจากวันนี้
คาถาแค่ทำให้หลงไหล หาใช่รักไม่
แค่หัวใจเธอเท่านั้นที่ฉันต้องการ ให้สองใจเราผูกพันเกี่ยวกันเข้าไว้
お主の父は山田長政の血筋だ。
แค่ให้หัวใจเธอมาทั้งหมดใจ
มึงทำความเข้าใจใหม่นะ รุ่นนี้เขาเอาไว้เรียกหญิงไม่ใช่เรียกตีน